สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับเกม Modern Warfare Call of Duty Modern Warfare โหมด Warzone และวันนี้เป็นคลิปที่เรานั้นได้แชมป์กัน แล้วก็ ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกพอตัวครับผม ก็ พา ลูกพี่หรือผู้เล่นใหม่นั้นมา ได้แชมป์ครั้งแรก จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันเลย
เยอะเยอะหลายที่หลายที่หลายที่โดนยิงมาจากข้างหลังเมื่อกี้
ตึกแน่ยิงเราพี่เตี้ย
ใช่นั่นแหละโดนยิงมาจากนั้นแหละ
เจ็บหมดเลย เจ็บโคตรเจ็บทุกตัวเลยเมื่อกี้ ขาแล้วนะ ดาวหนึ่ง
มาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน
ชุบ โดนตัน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 อีกลูก
ค้ำอยู่กูค้ำอยู่กูค้ำอยู่กูค้ำ
ดาว
หน้าอยู่กูค้ำหน้าอยู่
ก็แตก ดาวแล้วก็แตกแล้ว
ไว้
ฮ่าฮ่า
ห้าว
ฮ่าฮ่าอยู่ในรูนี่เพียบเลย
ห้าวเพื่อนมึงน็อกตัวเดียวแล้วมึงมายัดรูนเป็นฝูงเลยอะ
เออ
โหยี่ตังอย่างเยอะ
ไม่ค่อย นี่คือโดนยิง
แอร์สไนใส่ใครกันมา
นี่คิงโดนยิง
ตีคิง
รถข้างล่าง
เราได้มันไอ้ยี่มีคน
เฮ้ยตึกโรงพยาบาลมีตึกโรงพยาบาลมี
ฟังนะผมต้องการให้โจมตีด้านหน้าผมขอย้ำคำสั่งผม
โดดลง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 
ปฏิบัติ
สองตัวสองตัว จะขึ้นฝั่งนี้จะขึ้นฝั่งพี่เดียจะขึ้นฝั่งพี่เดียสองตัว อีกตัวอยู่
ขึ้นมาแล้ว
ผมปั๊มนะพี่เดีย
เออ ทำบันไดฝั่งกูอยู่นะ
มีคิงนี่หว่าไอ้สัส โดนสตันกู ดาวหนึ่งเหลืออีกตัว แต่ดาวแล้วพี่เดีย
ดาว
ไอ้ลูกหมาเอ้ย
ตั้งดึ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 ง อ๋อว่าไงเพื่อน เพื่อนมันเพิ่งโดดลงมา
ขึ้นไปค้ำข้างบนก่อนเดี๋ยวเสียโดน ตรงนี้ยิงกัน
รถมันจอดนี่
ไม่เห็นตัว
คน ยิงนิ่งเลย ตอนนี้อยู่
ดาวปะ
ปอแตก
ต่อแตกหนึ่ง
ปอแตกเหมือนกัน
เกินระยะคาแล้วไอ้เหี้ย
น็อกหนึ่ง น็อกสอง นี่ ไม่มีสไตล์ลงว่ะ
เดี๋ยวกูลงไปเก็บให้ลงไปซื้อให้ได้
อย่าเพิ่งใช้นะอย่าเพิ่ง น่าจะชุบละ
จากรีบแบบพี่เดียว
เออเผื่อมีคนย้อนเจ็ดเราขึ้นมา
ไม่เห็นอีกแล้วมั้ง
เห็นเห็นมาร์คส้มป่ะเหรอบอก
เออ
บอกกับมันบอกกับตีนี้อยู่ครับ
อ่า มันดาวใช่ไหม
ดาวไปสองตัวหายไปไหนเราไม่รู้ เพื่อนมันน่าจะมาชุบแล้ว
น่าจะไม่กล้าขึ้นแล้วอะ น่าจะไม่กล้าขึ้นแล้ว
นี่วิ่งมาแล้ว
เดี๋ยวไหมอุ้ยเจ็ดแม่ มาตั้งมาตั้งมาตั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ไหม
พี่เดียขึ้นไม่ได้พี่เดียขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ต้องขึ้นอีกฝั่งพี่เดียต้องขึ้นอีกฝั่งต้องขึ้นอีกฝั่ง
คานลงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสี่ยงไป ขึ้นแล้ววิ่งหมอบมานะพี่เดียเรา ชุบมาแต่งกันแต่มาแต่ง แต่วิ่งมาแตกไว้ปะ
ปั๊มไป ไปปั๊มไปปั๊มไปปั๊ม
มาคัตเตอร์มาเตอร์พี่เดียรีบแตะรีบแตะรีบแตะมาคัตเตอร์มาคัตเตอร์ โดดลงโดดลง แม่นจังวะไอ้
แม่งบ้าชิบหายเลย ลงอีกแล้วเหรอ
เอากำลังโดดลง รอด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 
ไปครับอยู่
มันบวกข้างล่าง
ใต้ตีนเราเหรอ
ใช่ครับ ไอ้ที่นี่มันขึ้นได้ทางเดียว
ขึ้น ได้เดียบสองหมดเลย
เป็นคิงนี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
วิ่งละ เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ว่าไอ้ที่นี่แปลกนะ ดาวหนึ่ง
ไอตัวผู้หญิงอะตัวผู้หญิงอะ
เล่นไปบอสเล่นไป
ดาวสอง เดี๋ยวต้องลงมาวะ
ชุบไปละ
ได้
ดาวตัว หมดสวย
ตัวผู้หญิงแม่งแบบรู้ดีอ่ะอุ้ยเหี้ย เดี๋ยวเขายิง
ว่ามันแฮกไว้ที่ตัวผู้หญิงอะ
เดี๋ยวเขาทีดับเบิลยู
ตรงไหนวะตรงไหนวะ
ที ดับเบิลยู พี่ ตัวผู้หญิงแม่งแปลกๆมากเลยอ่ะ
เออแม่ง
คือแบบผมยังไม่ได้เปิดจุดอะไรขนาดนั้นแม่งแบบยิงดักผมเลย
ว่าแม่งแฮกไว้ตัวผู้หญิงอะ
ตั้งแต่มันตั้งแต่มันสไนยิงเราสองนัดละตัวนะนัดละหัวเลย
อืม ชื่อมันแปลกๆด้วยขวังชิงเนี่ยไอ้สัส
คือจีนนะ
เออชื่อไม่น่าไว้ใจ ชื่อไม่น่าเก่งอะ
อาจจะเป็นโปรนะ
เฮ้ย โปรไชน่า
Pro player
โปรแกรมเมอร์จาก
โปรแกรมนี่แหละไอ้เหี้ย
จีน นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตัวนึง
โปรแกรมเหรอ เออน่าผมโดนมาจากทิศนี้แหละ
อ่าอยู่ตรงนี้ตัวโกดตัวโกด
เฮ้ย แป๊บเมื่อกี้นี้
จริงละนี่นี่นี่
ดาว โดนแอร์ไตกูสัก
อยู่หลังนี้
ดาว ดาวตัว
มันโดนอะไรวะน่ะ
โดนแอร์ไตพี่ผมเอาเครื่องบินทิ้งระเบิดใส่มัน มันดาวเฉยนะมันไม่ตายอ่ะมันดาวเฉย
ตายหมดปะ น่าจะมีชุบนะ จะยัดเหรอ
ไม่ เชิงเฉย
เฮ้ยดูเนินหน้าเล่นก่อนนี้เฮ้ยบ้าน ดาว
กี่ตัวมาตั้ง
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียวไม่ไม่ไว้ไม่ไว้ เฮ้ยหรือว่าเพื่อนมันอยู่ข้างบนนะสองตัววะ
เชีย อาจจะเป็นเพื่อนมันสองตัวข้างบนนะเพื่อนมันแน่นอน แต่เราเนี่ยเล่นโคตรยากเลยไอ้เหี้ยมุมอะ
ไปไงไวะไอ้สัตว์ โต้งเลยเหี้ย
มันชูขึ้นมาหมดแล้ว
ต้องเคลียร์ขวาก่อนอ่ะบอส
ใช่ครับ
มันต้องเคลียร์ขวาให้ละให้ได้ก่อนไม่ไม่งั้นวิ่งยากชิบหาย
โดนแอร์ไตอีกรอบ เดี๋ยวผมดูขวาให้ผมดูขวาให้ ขวาชิดหมอกไม่มีแล้ว น่าจะอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย ต้องเล่นเนินหน้านี้ครับระวังหลังไว้นะครับ ต้องดูหลังคนหนึ่งนะครับดูหลังคนหนึ่ง ผมดูขวาให้
หลังอยู่
ในบ้านนี้มี
ซ้ายยี่สิบห้า
บ้านมา
Uncle Baker one
อยู่นี่
ซ้าย ยี่สิบห้า ลด ห้าสิบ ยิงเพื่อหวังผล เปลี่ยน
ตายตายไปตีหนึ่ง
สวย
ตรงนี้มีนะ
เดี๋ยวกูเล่นฝั่งนี้ให้กูเล่นฝั่งนี้ให้
มาร์คส้มมีนะพี่เดียตัวหนึ่ง
เออเออเออ
เห็นจุดมันขึ้นอยู่ แต่นั่นนั่นนั่นยิงกันอยู่นะ ผล โห ตรงจัดเลยวะเอ้ยนี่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 
เหลือเยอะเหลือเยอะเลย
ตรงเหี้ย
กล่องกล่อง
ผมต้องอยู่ดูผมดูขวาให้นะ
ตายอยู่
อยู่หลังรถ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังคาตึกสองตัว
มันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้วมันเห็นผมแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ตัวลงมาแล้วตัวหนึ่งโดนไปอยู่
ตายอีกตีหนึ่ง
วิ่งดาว โอ้โหใครยิงวะ
ต้องชุบตัวเองพี่เดียว
พี่พี่กด F กด F กด F ไว้กด F ไว้โอเคผมดึงต่อ
หลังคาตึกเจ็บ
อ๋อหลังคาหลังคาหลังคา
หลังคาตึกเจ็บ
ไปไป ทำเลย เราต้องข้างหน้านะ
ตายอีกตีหนึ่งตายอีกตีหนึ่ง
นี่เดี๋ยวตีข้างหน้าชิดเลยชิดเลย
ซ้ายหน้าเจอ
น็อกน็อกหนึ่ง
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ชี้มันเหลือเยอะ
สำลักควันอยู่
เหมือนยิงบนหลังคาตึก
จังวะ
หลังคาตึกหลังคาตึกเนี่ยหลังนี้
ตายตายไปตีหนึ่ง
ที่มันเหลือเยอะมากเลยเนี่ยแป๊บนึง
เนี่ยบนตึกเนี้ยบนตึก
ผมดักคอไหมผมดักคอไหม
สาม สามตีหกคน
บนนี้ล่วงยัง
ตายแล้วนะ ผมยิงมันไว้ไปตีหนึ่ง
โอเค
อยู่ไหนกันวะ
อุ้ย
วิ่งมาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลังเป็นฝูงเลย
หลังกูหลัง
ไว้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 
มีตัวมีตัวตรงนี้ตรงนี้ ได้พี่เดียว
ตาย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 
สวยหมดหมดเออแชมป์สักที
ไป ยี่ข้างหลังข้างหลังเราอย่างเยอะ
ตรงตรงที่ผมมามาส้มอะโอ้
นี่ผมเคลียร์ขวาให้หมดได้ไหมเฮียขวาแม่งมันอยู่เป็นเศษเป็นเศษเป็นเศษผมเก็บได้หมด
ขวามันเล่นยากตรงที่มันตรงตรงที่หน้าผมบอกมันเป็นเนินโล่งหมดเลยใช่ไหม
อืม แล้วดีซ้ายมันไม่เห็นกูตัวหลังคามันไปสนใจพวกมึงไง
หลังคานี่ไอ้เหี้ยสามสี่ตัวไอ้ส้นตีนขึ้นไปยืนทำควยอะไรกันวะน่ะ
ไม่สกินปืนเนี่ยสกินปืนว่ะ
ได้คลิปด้วยเป็นยังไงบ้างกับคลิปวันนี้ กว่าจะได้แชมป์นั้นไม่ใช่เรื่องยาก ถ้ามันไม่เจอโปรนะ <laughs> นั่นแหละแต่ถ้าไม่เจอโปร โอกาสได้แชมป์มันก็เยอะอย่างนี้แหละเกมนี้แหละสนุก ครับผม โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กระดิ่งด้วยโอเคครับเราเจอในโอกาสหน้า